กระเทียมบ่ค่อยบูดดอก
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้จันจิราอยู่บ้านแม่ศรีเนาะค่ะ จะมาตามแนวทางของแม่ศรีนะคะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจึงบ่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆเนาะค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้แอดมินนำแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปตามแนวทางของแม่ศรีเนาะค่ะ แม่ศรี เฮาก็ไปฟังเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิฝันหรือว่าเป็นเลขมาแต่ทางใดเนาะค่ะเนาะค่ะ เอฟ ซี เข้าไปกันเลยจ้า
เว้าแรงบ่ได้เว้าแรงบ่เป็นเนาะ <laughs> สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีจ้า แม่ศรี เอามาพ้อกับจันจิราอีกแล้วเด้อบัดนี้มาตามแนวทางของคุณแม่เนาะงวดที่แล้วให้ต่องวด ให้ต่องวดไป ให้ไปหางเดียวหนึ่ง ก็เลยสิมาถามว่าย้ำความฝันนะ ว่าอีแม่ฝันดีอยู่บ่มื้อมื้อคืนนี่
ก็ฝันอยู่ ฝันน้อยน้อยเองดอก
<laughs>
<laughs> ตื่นก่อน <laughs> ฝันว่าไปนอนในมุ้งนำกันสามคนว่าซั้น
จ้า
ผู้ชายผู้หนึ่ง
อืม
ผู้หญิงสองซั้นเดะ
อืม
บัดนี้ก็จักสิตีตัวใด ลุกขึ้นมาก็นั่งนั่งคิดอยู่ซั้น ตีตัวใดน้อ
บ่ ผู้ชายผู้หนึ่ง ผู้ชายก็เป็นห้าบ่แม่ ผู้หญิงสองคน สี่สองหั้นแหล้ว ห้าสี่สองติ จันจิราก็ตีเบิ่งซื่อซื่อเดะ แต่ว่า อั่น แม่มักตัวใดก็จั่งว่าอีกเที่ยหนึ่ง <laughs>
ก็สิว่าสี่สามนี่แหล้ว เพราะว่าคนสามคนเดะ
โอ้
สิว่าสามสี่ห้าก็ได้ แบบพ่อเป็นห้าจั่งซี้ ผู้ชายเป็นห้า แม่หญิงเป็นสี่แม่นบ่
จ้า อันนี้ฝัน ผู้หญิงสองคนนี่ คือในความฝันนี่เป็นแฟนกันหรือจั่งใดแม่
ก็เห็นเป็นเด็กน้อยเดะล่ะ บ่ จักเขามาแต่ไสหรือมาขอนอนนำเรา
อืม
นอนแม่คือจั่งไปนอนนำเด็กน้อยนั่นล่ะ ผู้หญิง เด็กน้อยแม่หญิงคือกันนอนนำกัน
จ้า
ให้นอนนำแหน่ว่าซั้น บ่มีบ่อนนอนว่าซั้น สิแหงวนอนเรานอนบ่ได้ดอกซั้นดอก
อืม จ้า
มันสิตกเตียงว่าจั่งซี้
เออ
สิเข้ามานอนนำ นอนนำ บ่นอนก็ได้ดอกนั่งเอาก็ได้เพิ่นว่า
เด็กน้อยผู้หนึ่งบ่คะแม่
เด็กน้อยผู้หนึ่งแม่ก็เลยสิตีเป็นสามสี่ซั้นดอกว่า
อืม
สามสี่ห้านี่ล่ะ
จ้ะ สามสี่ห้า
เลขตัวเก่าแม่ตัวใดบ่เคยก็จำ
เลขตัวเก่าบ่แม่ ตามตัวเก่าอยู่แม่นบ่แม่
ตามตัวเก่าอยู่
อืม ตัวเก่าน่ะตัวนี้เอาเบิดเลยเนาะ
อืม จ้ะ
จ้า แล้วบัดนี้ อั่น ตัวนี้นี่แม่ฝันว่าจั่งใดนี่ตัวเก่านี่
ตัวเก่าที่ฝันว่า
เว้า ให้เอฟ ซี ฟังแหน่ค่ะ
ภูเขานี่ที่ว่าไปย่าง
เออ เว้าให้
อ้อมภูเขาน่ะ
อั่นเอฟ ซีฟังใหม่แหน่
อ้อมภูเขาก็เลยไปเจอกับพ่อใหญ่อยู่บ้านนี่ล่ะ อยู่ในอยู่เทิงภูเขาพู้น
จ้า อืม
ก็เลยตีภูเขาเป็นเก้ากับเป็นศูนย์นี่ล่ะ ก็เลยเป็นหกศูนย์เก้าศูนย์นี่ล่ะวะ ก็ผู้หญิงก็ยายก็เป็นหก ยายเลาก็เป็นหก เราก็เป็นสี่ ก็เลยตีสี่หกหกสี่หั้นล่ะ มันก็ทรงสิหลายโตอยู่เดะเนาะ
จ้า มันกลับหัวขึ้นหัวลงซื่อซื่อดอกแม่ บัดนี้สามสี่ห้าก็ไปตัดเอาเนาะแม่เนาะ
แม่น ว่าเลขคิดมักก็มีอยู่เดะ
แล้วมักตัวใดล่ะแม่
คิดมักอยู่เดะเลขเจ็ดสามน่ะ
โอ้ มักเจ็ดสาม
เพราะมันเป็นเลขรถเจ้าของคิดว่า โอ้ เลขมันคือห่างโดนแล้ว
อืม
รถ รถยนต์เจ้าของนะ เจ็ดสาม
ฝันเกี่ยวบ่คะแม่หรือจั่งใดหรือคิดมัก
จักคิดไปเห็นก็คิดโลดนะ
อืม
ไปเห็น เอ้า เลขมันออกโดนแล้วนะก็เลย มันออกอยู่แต่ก่อนมันเคย มันเคยเตือนมันออกเทื่อหนึ่งแล้ว
จ้า มันเคยออก
ตัวนี้น่ะ
มันเคยออกอยู่บ่เซาแม่นบ่แม่
แม่น เจ็ดสามสามเจ็ดเคยออกอยู่บ่เซา
อืม งวดนี้เป็นตาหงิดตาหงิดใจ
วันนี้ก็ย้าน ตะหงิดตะหงิดอยู่ เอ้า ว่า เอ้า สิออกตัวนี้บ่
แม่ตาหงิดยามใดนั่นออกยามนั้นแหม เออ เที่ยวนั้นบอกจันจิราว่าตาหงิดตาหงิดเด้ คือจั่งมันสิมาทะเบียนคันนี้ล่ะว่าซั้นก็ออกแหม
อืม
แสดงว่า
หกหนึ่งหกว่าติ
จ้า หนึ่งหก แสดงว่างวดนี้ตาหงิดรถใหญ่ก็มีสิทธิ์สิมาได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เจ็ดสามงามอยู่เดะแม่
คิดมักมันก็ทรงสิงามอยู่หั้นแหล้ว เพราะว่ามักเนาะ
จ้า อั่น ฝันต่องวด อั่น ว่าไปภูเขาไปเห็นพ่อใหญ่ว่าติ
แม่น ไปย่างวนภูเขามันเป็นสองภูพู้นน่ะ
จ้า
อ้อมมาอ้อมมา มาเจอเลาอยู่ คือจั่งเลาอยู่เถียงนานี่ล่ะนั่งอยู่คนเดียว
อื
เลยไปนั่งคุยกับเลา
ม จ้า
ก็เลย เอ้า รู้เมียขึ้นน้อ อิหยังคือเป็นฝันไป ไปย่างอ้อมภูคือจั่งไปหาเก็บหยังก็บ่จัก
อืม เก็บเห็ดบ่แม่
ไปนำกันหลายหลายคนแต่ว่า ไปแล้วไปพ้อแต่ผัวเจ้าของ เอ้า เป็นหยังคือ
อืม
เจ้าคือมาอยู่เทิงนี้วะได้ถามเลา
จ้า
มานั่งท่าคุณว่าซั้นว่า เอ้า ท่าเฮ็ดหยังก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลย เอ้า บ่ท่าเมียสิไปท่าไผเพิ่นว่า เอ้า คันซั้นก็ฉันลืมเกิบเด้อว่าซั้นดอกว่า
จ้า
พู้น ถิ้มไว้ภูพู้น ว่าซั้น
<chuckles>
ก็เลยว่า เอ้าอย่าหัวมันเถาะ
เออ
เราซื้อเอาใหม่ก็ดอกประสาเกิบคู่เดียวเลยว่าจั่งซี้
อืม
คู่เกิบรองเท้าคู่สีแดงเดะเกิบคู่นั้น
คู่สีแดง
อืม
โอ้
แดงแป๊ดเลย เสียดายอยู่ใน ในความคิดน่ะเสียดาย โอ้ กูคือเสียดายเดะ กูบ่ แบบมันเป็นทางจื้นจื้นน่ะ เลยถอดรองเท้าย่างจั่งซี้นะ
จ้า
ย่างมาอ้อมมาอ้อมมามาเจอ มันเป็นภูสอง สองลูกติดกันน่ะ
อืม คิดนำเกิบอำลำอำลำอยู่บ่แม่
อือคิดนำเกิบอำลำอำลำอยู่เว้าสู่ฟังอยู่บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่เพิ่นว่า
อืม
ก็ยังคิดนำเกิบอยู่
จ้า
ก็เกิบมันก็สิเป็นเก้าอีกนั่นแหละ
เกิบก็เป็นเก้าแล้วเนาะแม่เนาะเกิบผู้หญิงเนาะ
อืม เอาตัวมันก็สิหลายตัวคือว่าล่ะเว้าไป
จ้า
แต่ว่านี้บ่ได้คิดดอก
ก็เอาตัวเน้นๆที่แม่มักเนาะค่ะ
ตัวเน้นๆนี่ล่ะ จ้ะ
บัดนี้ อั่น เห็นเกิบ คือพ่อผู้เพิ่น ผู้เพิ่นเสียแล้วน่ะบ่แม่
บ่ก็ผู้นี้แหล้ว ผู้ยังอยู่นี่แหล้ว
โอ้ แฟนผู้ที่ยังอยู่นี่เนาะ ก็นึกว่าฝันเห็นนั่นผู้เก่านั่นแหม <laughs>
ผู้เก่าไปแล้วคือจะไปเลยแล้วเบิ่งทรง
เงียบบ่ค่ะแม่
โอ้ย สมคนมักเลขมักเลขก็บ่มาบอกเมียจักเที่ย
เลา โอ้ แต่ แต่ตอนเลามีสิ
แต่กี้เลาซื้ออยู่เรื่อย
ขออนุญาตถามเด้อแม่เด้อ
เพิ่นซื้ออยู่ตลอดเดะ พาไปซื้ออยู่ตลอด อันลอตเตอรี่น่ะ
จ้า
เที่ยละงวดละห้าหกใบ แต่ว่าหั้นบ่ถูกจักเที่ย
<chuckles>
<laughs>
จนตายซื่อซื่อบ่แม่
เราก็เออ เราคิดยังสิถูกอยู่นะ แต่ว่าเลาซื้อไปซื้อบ่ใกล้
โอ้ เพิ่นเสียจักปีแล้วคะแม่
เสียแต่ พ.ศ. ไสบุ สี่ สี่ หกสี่บ่รึเท่าใดวะ
อืม เสียหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ก็สามปีสี่ปีแล้วมั้งเนาะ เดี๋ยวนี้หกแปดแม่นบ่แม่
หกแปด
ประมาณสี่ปีเนาะค่ะ อืม แต่ว่าผู้มักเลขคักคักนั่นไปแล้วไปเลยบ่
ไปแล้วไปเลย บ่ บ่มาใกล้เลย
บ่มาใกล้บ่บอกเลยบ่แม่
อือ เคยไป
อืม
ฝันว่าขี่รถไปนำเพิ่นแต่ก่อน
จ้า
แต่โดนแล้วล่ะ แต่หลายเดือนที่แล้วมา ไปรถ รถพาตกคลองแล้วยืนอยู่ทางเทิงหมดบ่มาเอา <laughs>
<chuckles>
ว่าพี่มาเอาน้องแหน่ ยืนเซยบ่ปากบ่ติง
อื
เขาบ่มาเอาเราแหม
ม จ้า
โอ้ ว่ะ ตื่นขึ้นมากูจะคือเครียด
<chuckles>
<laughs> ตื่นมาก็ยังเครียดอยู่นี่ว่า มึงไปคักไปแหน่น้อ ไปบ่ บ่เหลียวเบิ่งกูเลยตัวนี้ว่าคิดว่า
เออ เบิดห่วงคัก
เออเบิดห่วงคัก
จ้า
ไปก็ไป
บ่มีห่วง
คักไปแหน่นะซั้นดอก
ว่าแม่นพ่อเลา อั่น มาบอกล่ะ นึกว่าแม่นมาเข้าฝันแม่อยู่บ่เซา
โอ้ ไปบ่ค่อยเข้าฝันดอก
จ้า มิดจัดเลย
จ้ะ
อืม แต่ว่า
โดนก็บ่ฝันเที่ยหนึ่ง
แต่ว่าเลขแม่นี่ส่วนมากอาจสิเป็นภูมิเจ้าที่จั่งซี้บ่แม่ มาบอก
แม่น
อืม เอาให้แม่ยกให้จักบาทแหน่จ้า ค่ะ นี่เป็นแนวทางของแม่ศรีเนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
มันก็สิหลายโตอยู่เดะล่ะเนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ตัวเน้นๆของคุณแม่ก็หกศูนย์เก้าศูนย์หกสี่เก้าสี่เจ็ดสาม มักจั่งใด มักตัวใดค่อยตามตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ ชอบค่อยตาม บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ สามสี่ห้านี่สามตัวตัดเอาก็ได้คันมักเลขสามตัว
อันนี้เป็นเลขฝันนะ ในฝันใหม่ๆฝันเมื่อคืนเนี่ยนี่
อืมฝันล่าสุดบ่แม่
ฝันล่าสุดฝันเราสิแกล้งนี่
อืมฝันขอนที่แจ้งมันมักสิมาเด้แม่
มันมักสิมาน่ะ
จ้า
แม่ก็เลยคิดว่าสามสี่โอ้แต่เลยเอาพอเอาพ่อใหญ่ใส่น้ำเป็นหาผู้ใส่น่ะใส่น้ำเป็นหา
อืม
เป็นสามสี่หาว่าสิบอกที่แรกว่าจะบอกจะสามสี่
จ้า แม่ตีง่ายเนาะ <laughs> สามสี่ห้าลดเลยติแม่
ก็เลยเฮาก็ไปอันนั้นเอาเฮาไปปีนท้องเอา
จ้า
ไปกลับเอา
ไปกลับเอา
มันก็หลายประตูอยู่นะคันกลับเฮาก็จะไปเล่นหลายเล่นพอฟัง
จ้า
มันมีหน้าขายหน้ามีทีขายทีว่าเขาท้า <laughs> เออ
บ่เอาเด้เนาะแม่แบบนั้นเนาะ จะเอาเอาตามกำลังเข้าไป
เอาตามกำลังศรัทธาเจ้าของทำเขาเจ้าของเฮ็ดไรส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะ
จ้าเอางวดนี้
ใบสองใบก็ว่ากันไป
ค่ะ ขอบคุณแม่ ขอบคุณแม่ศรีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ร่ำรวยๆ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ศรีเนาะค่ะ แม่ศรีฝันดีเนาะค่ะ สามสี่ห้า เจ็ดสามหกศูนย์ เก้าศูนย์หกสี่เก้าสี่เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบค่อยตามบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ แนวทางความฝันของคุณแม่ มืองวดนี้ฝันดีคักเนาะค่ะ แคปไว้จดไว้นะคะพี่น้อง ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตาม เพื่อบ่ให้พลาดแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ งวดนี้ให้โชคให้มานำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ